ส้มเช้งตลกหญิงสอเสือ เอี่ยวปมชูษีทะเลาะตัดลูก ยันไม่ได้ยุยง ปัดทุบโต๊ะด่า แค่เคาะโต๊ะ ที่แท้ส้มเช้ง สามช่า พูดไปก็หลุดยอมรับ ปมตลกหญิงสอเสือที่ถูกพาดพิง เกี่ยวข้องกับปัญหาครอบครัวชูษีเชิญยิ้ม กับอดีตภรรยานกวนิดา หรือนกเชิญยิ้ม และน้องบูมลูกสาว ถึงขั้นประกาศตัดลูกบ้านแตกก่อนหน้านี้นั้น โดยส้มเช้งได้เผยว่า อยากให้ไปถามอีกฝ่าย กล้าเอาแชทไลน์ที่ระบุว่าปอภรรยาคนปัจจุบันของพี่ชูษี คุยกับตลกหญิงสอเสือ แล้วด่าอีกฝ่าย มาเปิดเผยหรือไม่ ยันไม่ได้สนิทกับนกวนิดา เพราะตัวเองถ้ารู้สึกใครไม่จริงใจ ก็จะเบรกความสัมพันธ์ ส่วนที่บอกว่าตลกหญิงสอเสือตบโต๊ะชี้หน้าแม่ของนกวนิดานั้น ส้มเช้งบอกว่าไม่เคยทำ ไม่ใช่นิสัย ไม่ใช่สันดาน เขากล้ายืนยันหรือไม่ว่าเราไปด่า เราไม่ได้ด่า แค่เคาะโต๊ะถาม แม่เห็นไอ้นี่หนูไหม แค่เคาะ เขาใช้คำว่าทุบโต๊ะ มันคนละเรื่องเลย แล้วที่บอกว่าภรรยาพี่ชูษีโทรหาเขาตอนตี 3เราเจอภรรยาพี่ชูษีก็ถาม เขาบอกไปเช็คได้เลย เขาโทรตอน5 ทุ่ม ยืนยันไม่ได้ทะเลาะด้วยเลย ไม่ได้มีปัญหาด้วย แต่ที่เขามีปัญหากันก็คือ พ่อเขาไม่พอใจลูกที่ลูกทำตัวไม่ดี เป็นเด็กไม่น่ารัก ลงเฟซด่าคน เพราะวุฒิภาวะน้อยหรือคะนองปาก พี่ศรีบอกแบบนั้น คนคิดว่าส้มเช้งโทรบอกพี่ชูษีให้เตือนลูกตัวเอง โดยส้มเช้งได้ยกมือไหว้ แล้วกล่าวว่า สาธุไม่เคยเลย จนเรื่องแดง คิดว่าคงมีคนเห็น แล้วไปบอกพี่ศรีว่าเขาเขียนด่าจ๊ะด่าส้ม แล้วที่บอกว่าเมียพี่ศรีเมื่อก่อนดี พอไปคุยกับบ้านสอเสือแล้วเปลี่ยนไป เราคุยกับเมียพี่ชูษีเดือนละครั้งเองมั้ง สนิทกันจริง เพราะเขาไปขายแหนมกับน้องสาวเรา เหมือนเขามีปัญหากันแล้วเอาเราไปเชื่อม ซึ่งจริงๆเป็นเราก็ออกมาเอง เราไม่ได้มีปัญหากับเด็กรุ่นลูก ส่วนพี่นกก็เจอตามงาน หลังจากไปออกข่าวแบบนั้น เราก็คงไม่คุยด้วยแล้ว อย่างไรก็ตาม ชาวโซเชียลเข้ามาฟังแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นสองฝ่าย มีทั้งบอกว่าเชื่อส้มเช้ง และเชื่อเด็กอย่างฝ่ายน้องบูมและนกวนิดาด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ